ที่พึ่งอันประเสริฐของชีวิตมีอยู่สี่พึ่งด้วยกันนะครับคือหนึ่งพึ่งตนพระพุทธเจ้าตรัสว่าอัตตาหิอัตโนนาโถโกหินาโถปรโรสิยาตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนคนอื่นใครเล่าจะมาเป็นที่พึ่งของเราได้นักกวีทั้งกชีเอาไว้ว่าชีวิตนี้อยู่ได้ใช่ใครอื่นจะหยัดยืนอยู่ได้ใช้ขาเขาจะสุขทุกข์เศร้าโศกก็อ,อกเราลมและลุกมือปัดเข่าก็เราเอง นันต้องพึ่งตนเองต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับจึงต้องหมั่นฝึกฝนตนเข้าไว้ชายชนะก็จะอยู่แค่เอื้อมก่อนจะลุกเราต้องผ่านซึ่งการล้มก่อนจะคมเราต้องผ่านซึ่งการทื่อก่อนจะเก่งเราก็ต้องผ่านการฝึกปรือก่อนจะมีชื่อเราต้องผ่านการฝึกตนคนที่พึ่งตนเองได้นั้นก็มักจะเป็นคนที่มีอุดมคติมีอุดมการถือคติว่าทาไม่เยี่ยมเทียมเท่ากับเขาอื่น จะไม่คืนถิ่นเก่าให้เขายันแม้จะต้องล้มตายวายชีวันขอฝ่าฟันแม่ผันแปรเพื่อแม่กูหรือถือหลักวณะที่ใดดวงใจไม่ไหวหวั่นขอฝ่าฟันอุปสรรคและฝากน้ำแม้นสิ้นชาติวาสนาชะตาซามขอฝากน้ำให้โลกรู้กูก็ชายอย่างนี้เป็นต้นประการที่สองพึ่งบุญพระพุทธองค์ตรัสว่าสุโขปุญญสัอุจโยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้นะครับ นั่นก็คืออย่าดูหมิ่นบุญกรรมจำนวนน้อยว่าจะไม่ต้อยตามต้องสนองผลแม้ตุ่มน้ำเปิดงายรับกับสายชนก็ย่อมเต็มล้นด้วยอุทโทกที่ตกลงอันนักปราดสั่งสมบ่มบุญบ่อยทีละน้อยทําไปไม่ไหลหลงต้องทําด้วยบุญนั้นเป็นบ้านคงกุศลส่งศพสถานวิมานทองนะก็ถือหลักว่าปุญญันเจปริโสกยกยลากยยราเถน,น,นังปุณณปุณัง นะครับก็คือมั่นทําบุญบ่อยๆทีประโยดน์ทีประโยชของหยาดฝนก็ยังกลายเป็นสายชนล้นหลากสายทีละเม็ดของกรวดหินและดินทรายก็ยังกลายให้เห็นเป็นแผ่นดินดังนั้นการทําบุญต้องขยันหมั่นทําบ่อยทีละน้อยทําไปไม่จบสิน้นทั้งทานศีลภาวนาเป็นอาจินฟ้าและดินจักชู่ช่วยอำนวยชัยพึ่งที่สก็คือพึ่งคุณได้แก่พึ่งคุณพ่อพึ่งคุณแม่ นะครับตั้งแต่แรกเกิดมาทีเดียวพระองค์แรกผู้ยิ่งใหญ่ให้ชีวิตครูคนแรกผู้ประสิทธิ์การศึกษาหมอคนแรกผู้ถือช้อนคอยป้อนยารวมคุณค่านี้ได้แก่พ่อและแม่เราเองเพราะฉะนั้นเราต้องกระตันอยูเราต้องกระตะเวทีทำดีให้พ่อแม่ดูดำรงชีวิตอยู่ให้พ่อแม่เห็นเมื่อ,อยากเห็นเราก็ต้องอดทนที่สำคัญเราต้องเป็นคนพึ่งตนเองให้ได้นะครับ ท่านจึงกล่าวว่ากตัญญูรู้คุณเป็นบุญใหญ่บุญอื่นใดมีอยู่เท่าภูผาไม่อาจเทียบความกตัญญูที่รู้มาบุญบูญชาพระคุณอบอุ่นใจดังนั้นลูกทุกคนทำบุญมีคุณค่าต้องกตัญญูตาปรากฏงามสดใสกะตะเวทีเลิศล้ำมากน้ำใจมั่นกราบไหว้ผู้มีคุณบุญแท้จริงนอกจาก คุณของพ่อคุณของแม่แล้วก็ยังมีคุณของผู้มีพระคุณต่างๆมากมายอย่างเช่นคุณของครูบาอุปชาอาจารย์เป็นต้นนะครับเราต้องไม่เนรคุณท่านสุดท้ายก็คือพึ่งพระนะครับได้แก่พระรัตนตรยัยเป็นที่พึ่งสุดท้ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาของเราทั้งหลายพระองค์ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาคุณตัสรุดีตัสรุชอบด้วยพระองค์เอง ทรงไว้ซึ่งพระวิสุทธิที่คุณทรงบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองท้งหลายทรงไว้ซึ่งพระมหากรุณาที่คุณทรงสงสารสั่งสอนเวไนยนิกรทุกทวหน้าดังนั้นเราต้องนำพุทธคุณครับปัญญาบริสุทธิ์กรุณาน้มนำมาประพฤติธปฏิบัติจึงจะได้เข้าถึงองค์พระพุทธอย่างแท้จริงเรียกว่าพึ่งพระพุทธได้ถูกองค์พระอย่างแท้จริงพึ่งพระธรรม ธรรมโมหเวรกติธรรมจาริงฉัดตังมหันตังวิยะวัศกาเลธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมไว้ได้อย่างแท้จริงประดุดร่มใหญ่ในฤดูฝนนะครับก็ด้วยการปฏิบัติธรรมเว้นชั่วทุกกรณีทําความดีเข้าไว้มันรักษาจิตให้ใสมันรักษาใจาให้บริสุทธิ์อย่างนี้เรียกกันว่าพึ่งพระธรรมสุดท้ายก็คือพึ่งพระสงฆ์ พระสงฆ์ท่านเสียสละพระสงฆ์ท่านสร้างศรัทธาพระสงฆ์ท่านนำพาถูกต้องพระสงฆ์ปรองดองให้เราเห็นท่านดีเด่นในคุณธรรมท่านออกมากล้านำประชาชนท่านอุทิศต,ตนอย่างชาญฉลาดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไม่พลาดจากการเคารพกราบ,บไหวบูชาอย่าไปย่ำยีพระพุทธอย่าไปฉุดพระธรรมอย่าไปเหยียบย่ำพระสงฆ์สรุปสี่พึ่งคือพึ่งตนพึ่งบุญพึ่งคุณและพึ่งพระเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของชีวิตอย่างแท้จริง